สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ก็อยู่เกม Phoenix wright Ace Attorney หรือทนายเทพฟีนิคถูกเอง โอเคครับหลังจาก part ที่แล้ว การต่อสู้ในศาลยังคงดำเนินต่อไป เราที่รับเป็นทนายให้กับมายาเฟยยังคงต่อสู้กับมาลเอ็ดเวิร์ดในคดีฆาตกรรมของมีอาเฟยจาก part ที่แล้ว สิ่งที่ทำให้ผม รู้สึกลำบากใจมากที่สุดไม่ใช่ฝีมือการอัยการขั้นเทพของมาเอ็ดเวิร์ดนะครับ แต่ว่าเป็นไอตัวคุณเมษาพฤษภาเนี่ยแหละ ยังรู้สึกเหนื่อยไม่หาย ไอ้ที่ผมหายไปนานๆไม่ใช่อะไรครับ รู้สึกเหนื่อยจาก part ที่แล้ว ผมก็เลยลองไปหาวิธีดูว่าจะทำยังไงไม่เกิดเหตุการณ์แบบ part ที่แล้วอีก สรุปก็คือผมก็ได้คำตอบครับหลายวันที่ผ่านมานี้ก็คือ ผมได้ทำการแฟบไปที่เรียบร้อยก่อนที่จะ cast part นี้ครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกจะไม่มีการหลุดไปกลางการ cast เหมือนกับ part ที่แล้วอีกแล้วครับ <laughs> ผมเตรียมตัวมาพร้อมแล้วโอเคครับถ้าเมื่อพร้อมแล้วแล้วก็เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า continue โอเคครับ part ที่แล้วเราก็ได้ค้างไว้ที่คำให้การอันต่อไปของคุณเมษาพฤษภา เราไปดูกันที่ว่าเธอมีอะไรแก้ตัวอีก และไม่ต้องห่วงครับ ผมของไม่ขึ้นแน่นอนเพราะปล่อยไปหมดแล้ว สำหรับคุณเมษาผมให้เกียรติด้วยการปล่อยไป2ทีด้วย <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับ โอเคมา
ฉันเห็นทุกอย่างอะฉันเห็นน่ะ เหยื่อผู้หญิงอ่ะหลบการโจมตีครั้งแรกไปทางขวา จากนั้นไอ้ผู้หญิงที่ใส่ชุดฮิปปี้ก็วิ่งตามเธอไป และเธอก็ตีมันด้วยอาวุธฉันเห็น มันคือนาฬิกามันเหมือนกับรูปปั้นนะThe Thinker ใช่ไหมอ่ะ ใช่ใช่เป็นไงล่ะคราวนี้มันตรงตามรายงานเลยใช่ไหมล่ะฮิฮิ
ผมจับได้หลายจุดเลยเมื่อกี้ <laughs> มันเป็นอะไรที่โหข้อขัดแย้งมันเยอะเกินไปจริงๆ <laughs> แต่เดี๋ยวเราอธิบายเดี๋ยวผมอธิบายฟังอีกที โอเค ฉันหวังว่าเธอน่าจะบอกข้อมูลพวกนี้ตั้งแต่แรกนะ โอเคคุณไรได้เวลาซักถามพยานแล้ว โอเคครับ เราแทบไม่ต้องเพลสเลยนะครับเท่าที่ผมเห็นน่ะ จะมาดูอีกอย่าง
ฉันเห็นทุกอย่างฉันเห็นน่ะ
แต่เพื่อความฮาผมจะเพลสดีไหมหรือว่าจะจัดการเลยดี เพลสดีกว่าอาจจะมีอะไรให้เล่นก็ได้ครับ Oh yes งั้น คุณก็เห็นผมใช่ไหม
อันแน่นอน ฉันจำได้ไอ้หัวแหลมๆนั่นน่ะ
แหลมเหรอ พยานควรจะระงับจากการพูดเสียดแทงทนายนะ
ไอ้ฮี ไอ้ฉันเป็นผู้หญิงไม่ดีใช่ไหมไอ้ฉันขัดช้า
<laughs> หนมเด้งทำอะไรผมไม่ได้ครับ <laughs> โอเคต่อได้เลย
เหยื่อผู้หญิงหลบไปทางหลบการโจมตีแรกไปทางขวา
ตรงนี้ครับจุดหนึ่งเลยที่ผมสงสัย หลบไปทางขวา มัน มีอาหลบได้ด้วยเหรอ เอ้ยผมชักไม่แน่ใจดิ <laughs> ผมใส่ผมจะคิดพลาดเดี๋ยวขอเพลสกัน มันคือทางขวาของคุณที่มองจากโรงแรมใช่ไหม
แล้วมือข้างไหนที่เธอถือมีดอ่ะ ใช่มันทางขวาของฉันน่ะทางขวา
พอใจยังคุณไรต่อได้เลยครับ
แล้วก็ผู้หญิงในชุดฮิปปี้วิ่งตามเธอไป
เพลสเลย มันเป็นอะไรที่สะดวกมากเลยนะที่คุณจะจำเธอจากไอ้คำว่า Happy Clothes เนี่ย
เอ้ยฉันหมายถึงก็สิ่งที่เธอใส่อยู่อะมันฮิปปี้อะ แล้วก็ทรงผมเธอมันก็ดูเหมือนกับอะไรที่มันไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นต่อไปกันล่ะ
แล้วเธอก็ตี ด้วยอาวุธอะฉันเห็นนะฉันเห็น
เห็นจริงเหรอ แล้วอาวุธมันมาจากไหนอ่ะ
เธอหยิบมันมาจากโต๊ะอะ
โอเค แล้วอาวุธมันเป็นยังไงกันล่ะ
มันเป็นนาฬิกามันเหมือนกับรูปปั้นน่ะ The Thinker อะอะไรอย่างเงี้ย
เพลสดิ นาฬิกา เดี๋ยว รู้สึกว่ามันมีอะไรมาจากคำให้การที่แล้วนะ
ทำไมอ่ะอย่ามองอย่างนี้คุณทนายอ่ะคุณไม่สามารถชนะได้หรอก
ไม่ ฉันมีความรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย โอเคครับอันนั้นคือคำให้การสุดท้าย เรามาดูกันซิว่าตรงไหนที่เป็นข้อขัดแย้งพอเราเพจหมดแล้วยังไม่เกิดอะไรขึ้น ผมจะมาไล่ดูตั้งแต่แรกเลยกันว่าอะไรที่มันควรจะเป็นข้อขัดแย้งเมื่อกี้ผมคิดว่า ผู้หญิงมันหลบอ่ะ ผมคิดว่ามายามตีมีอาก่อนและมีอาก็หลบอ่ะเพราะว่าในรายงานมันบอกว่าโดนตีทีเดียวตายแต่อันนี้เขาหลบได้นี่หว่าผมลืมสังเกต <laughs> ผมนึกว่าตีโดนแล้วหลบ โอเคครับมาไล่ดูกันดีกว่า อันแรกฉันเห็นทุกอย่างอันนี้เราคงเอาอะไรไปค้านสิ่งที่เธอเห็นไม่ได้นะ เพราะเราไม่มีหลักฐาน ผู้หญิงคนนั้นหลบการโจมตีแรกไปทางขวา อันนี้ก็คงค้านอะไรไม่ได้ฮะ ผู้หญิงใส่ชุดฮิปปี้วิ่งตามเธอไป เราก็ยังค้านตรงนี้ไม่ได้นะ เธอตีด้วยอาวุธ มันก็ยังไม่แน่นอนนะ นาฬิกาคือรูปปั้น The Thinker นาฬิการูปปั้น The Thinker เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวขอดูหลักฐานก่อน ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอันนี้นะ มันยังไงวะ เป็นนาฬิกาที่คล้ายๆกับรูปปั้นเหรอ เดี๋ยวนะครับ ไอ้นี้ในข้อมูลของนาฬิกามันบอกว่าอาวุธสังหารที่ดูเหมือนกับรูปปั้นแต่จริงๆแล้วมันเป็นนาฬิกาผมติดใจตรงที่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นนาฬิกาแล้วทำไมคุณเมษายนเขารู้ว่าเป็นนาฬิกาได้ครับเพราะมองจากข้างนอกมันดูเป็นรูปปั้นนะแต่มองจากโรงแรมมันจะเห็นว่าเป็นนาฬิกาได้เปล่าถ้าเห็นว่าเอาอันนี้ไปตีก็ต้องคิดว่าเป็นอันนี้เป็นรูปปั้นแล้วก็ตีอย่างเดียวดิทำไมถึงคิดว่าอันนี้เป็นนาฬิกาได้วะเฮ้ยผมว่าใช่นะ <laughs> หรือเปล่าวะนี่น่าจะใช่นะ ก็อย่างอื่นมันก็ไม่มีแล้วนะ ผมไม่ค่อยแน่ใจอ่ะไม่น่าจะมองเป็นนาฬิกาในเว็บแรกได้นะผมว่า เดี๋ยวลองดูแล้วกัน Objection ฮะใช่ครับใช่ถ้า objection แล้วเสียงดนตรีหายไปนี่แปลว่าใช่ครับ <laughs> วิธีการสังเกตของ Phoenix Wright คุณเมษายน สิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้นะมันดูเหมือนกับการเปิดเผยอะไรสักอย่าง
เปิดเผย คุณชอบอะไรอย่างนั้นใช่ไหมล่ะคุณทนาย innocent
ไม่ใช่เปิดเผยอย่างนั้นเว้ย คุณไม่จะบอกว่า The Thinker มันเป็นนาฬิกา แต่ว่ามันไม่มีทางดูและรู้ได้เลยนะว่ามันเป็นนาฬิกาฮะเอ๊ะไหมผมถูกด้วยผมถูกด้วยเอ้ย อ๋อคนที่บอกว่าเป็นนาฬิกาครั้งที่แล้วเขาก็บอกว่าเป็นนาฬิกาเหมือนกันจากนั้นเขาก็ถูกเพราะว่ามีความผิดจากการฆาตกรรมไงแล้ว หมายถึงคดีที่แล้วนะครับที่คุณสาวิทบอกว่าเป็นนาฬิกาแล้วก็โดนจับซะอย่างนั้น เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ คุณเมษายนคุณอธิบายเรื่องนี้ได้ไหมว่าทำไมคุณถึงรู้ว่ามันเป็นนาฬิกา
ไอ้
Objection พยานเห็นการฆาตกรรมด้วยตาของเธอมันเป็นสิ่งสำคัญแค่นั้นแหละ ทนายต้องการที่จะทำให้พยานปั่นป่วน ใช่ใช่ คุณควรจะถอยจากคำถามของคุณนะคุณรอย Objection แต่ว่านั่นเป็นคำถามที่ฉันมีนะศาลที่เคารพ ถ้าคุณลองทวนดูแล้วก็ฉันใช้วิธีนี้จับฆาตกรมาด้วยคำถามนี้เหมือนกัน คดีที่แล้วไงใช่ครั้งหนึ่งอ่ะ คำค้านไม่เป็นผล คุณจะทำการ ตั้งคำถามพยานต่อไป เกือบไปแล้วไหมล่ะ ถ้าเขาหยุดฉันแล้วก็ศาลต้องจบแน่นอนเลย
ไอ้อะแล้วไงต่อทีเนี้ย
เรื่องที่จะเกิดขึ้นตอนนี้เหรอคุณก็ตอบคำถามฉันเด้คุณรู้ได้ไงว่ามันเป็นนาฬิกา
มัน ก็เพราะฉันน่าจะได้ยินมันนะ ใช่ใช่ฉันได้ยินมันบอกเรื่องเวลา
งั้นเหรอ งั้นคุณก็อยู่ที่สำนักงาน Law Office Fey and Co ใช่ปะล่ะ
ไม่ ฉันไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นแล้วทำไมฉันต้องไปที่นั่นด้วยอ่ะ ฉันได้ยินมาจากโรงแรมอ่ะ
สำนักงาน Fey and Co ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานที่เกิดเหตุนะ เธอก็คงจะได้ยินเสียงนาฬิกาได้ง่ายๆ คุณไรคุณพอใจยัง เฮ้อผมไม่พอใจว่ะศาลที่เคารพไม่ศาลที่เคารพ ฉันยอมแพ้ไม่ได้ ฉันยังไม่พอใจก็เพราะว่า เธอไม่มีทางได้ยินแน่นอน เธออยู่ที่โรงแรม ไม่มีทางที่เธอจะได้ยินเสียงนาฬิกาจากตึกข้างๆได้หรอกนะ Objection ฮะมีหลักฐานเหรอว่าเธอไม่สามารถจะได้ยินได้เหรอ เออจริงด้วย <laughs> เออแค่มันอาจจะห่างกันเป็นช่วงตึกแต่มันก็ใกล้จริงๆครับ <laughs> คือ มือใหม่มือใหม่มากเลยฟังนะคุณไร ในศาลหลักฐานคือทุกสิ่งถ้าไม่มีหลักฐานคุณก็ไม่มีอะไรคุณมันไม่มีอะไร โอ้ยงั้นฉันก็ลองเทสดูไหมล่ะว่าเธอสามารถได้ยินจริงๆไหมอะฮะ <laughs> อัยการไม่อนุมัติคำขอนะ เฮ้ย ทำไมวะโหไม่กล้า <laughs> มันไม่ใช่ปัญหาของเราที่จะมาทำคดีในมือตอนนี้อะนะ ก็ใช่ คำค้านถือว่าไม่เป็นผล เฮ้ยบายงั้นก็ถึงเวลาเปลี่ยนหนทางแล้วสินะโอเค พร้อมที่จะเริ่มหรือยังคุณรอย ไม่ศาลที่เคารพผมยังไม่พอฉันยังยอมแพ้ไม่ได้ ฉันยังไม่พอใจเพราะว่าอ๋อโอเคครับเราจะเลือกผิดอันครับอันนี้ต้องมาข้างล่างใช่ไหม อ๋อเออใช่ผมลืมดูมันไม่สามารถจะส่งเสียงได้ครับเพราะว่ามีอาเอาลานนาฬิกาออกไปจำได้ไหมครับตอนต้นคดีเลยอ่ะ ผมก็ลืมดูผมมัวแต่เพ่งว่ามันไม่น่าจะได้ยินจากที่ไกลๆแต่จริงๆแล้วมันไม่มีทางส่งเสียงได้เลยตั้งแต่แรกต่างหากฮะโอเคครับ ศาลที่เคารพจำได้ไหมในศาลเนี่ยฮะ มันมีคำถามที่ว่านาฬิกานั้นน่ะ มันว่างเปล่า นาฬิกานั้นมันไม่มีลานนาฬิกา ปาก เอ้ยมันคุณรู้ได้ไงอะฮะ ลองดูสิครับแล้วคุณก็จะรู้ อ้าว โอ้ เห็นอะไรที่มันน่าสนใจมั่งไหมครับศาลที่เคารพ มันอย่างที่ฝ่ายทนายพูดเลยอะ นาฬิกานี้มันไม่มีลานนาฬิกาโอ้โห น่าสนใจโอ้ มันว่างเปล่าเลยทีเดียวเนาะ เฮ้ย ปอก คุณไร คุณช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันหมายความว่ายังไง เฮ้ยก็อย่างที่คุณเห็นในศาลที่คุณรู้ นาฬิกามันว่างเปล่ามันไม่มีทางจะออกเสียงได้ แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วก็พยาน มันก็เป็นไอ้แก่อ้วนที่มันขี้โกหกโอเค <laughs> ฮะกูอ้วนนะเออมึงอ้วน <laughs> ไงคุณเมษาพฤษภาอุ้ย เฮ้ยอะไรวะ เป็นการแสดงที่น่าสนใจทีเดียวคุณร้อย เฮ้ยคุณรู้เหรอว่านาฬิกามันว่างเปล่าเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ ฉันเกรงว่าเราลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ ก็โอเคนาฬิกามันอาจจะว่างเปล่าอย่างก็ใช่มันออกเสียงไม่ได้ แต่ว่า งั้นเราจะถามอ่ะว่าลานนาฬิกามันถูกถอดออกไปตอนไหนกัน มันอาจจะเป็นหลังจากที่พยานได้ยินเสียงนาฬิกาแล้วก็ได้ โห เฮ้ยเอ็ดเวิร์ดแม่งร้ายจริงครับชอบจริงเลย อ๋อจริงนะมันเป็นไปได้อยู่นะ นาฬิกาอาจจะว่างอยู่แล้วตอนที่เธอได้ยินนะ แล้วก็มันเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับศาลที่เคารพ โอเคคุณไร คุณแสดงหลักฐานได้ไหมว่านาฬิกามันถูกร้านนาฬิกามันถูกถอดออกไปแล้วในตอนนั้นน่ะ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้แน่นอน เอ้ยฉันมีหลักฐานว่ะ เฮ้ออะไรเนอะ เฮ้ นายเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าหลักฐานมันเป็นทุกสิ่ง งั้นก็โอเค ฉันก็ฟังอยู่ และคราวนี้แหละฉันจะโชว์หลักฐานที่แกชอบมากเลยแล้ว หลักฐานที่จะบอกว่านาฬิกามันถูกถอดคานาฬิกาไปแล้วคือ โอเคครับ ก็เรามีบันทึกของมีอาที่อันนี้เป็นเรื่องที่เอ็ดเวิร์ดไม่คาดคิดมาก่อนครับว่าไอ้บันทึก อันเนี้ยเรารู้จักมายาและมายาเป็นคนเดียวที่รู้ครับดังนั้นเอ็ดเวิร์ดจะไม่มีทางเตรียมตัวมาค้านแน่นอนครั้งนี้เอ็ดเวิร์ดเสร็จแล้วแน่นอนครับโอเค Object เอา take that 3ผิด มองให้ดี นั่นมัน เป็นโทรศัพท์ที่น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่าฮะคุณมีโทรศัพท์ที่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงนะ
เอ้ยไม่เดี๋ยวมันไม่ใช่โทรศัพท์ผม ฟังให้ดี มันเป็นโทรศัพท์ของฝ่ายทนายที่มันมีการบันทึกไว้ บันทึกของบทสนทนาระหว่างเหยื่อแล้วก็ ฝั่งทนายในตอนที่เกิดฆาตกรรม เฮ้ย เงียบเงียบเงียบ เอ้ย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 เอ็ดเวิร์ดมีซุดครับเอ็ดเวิร์ดมีซุดอันนี้เป็นเรื่องที่เอ็ดเวิร์ดเหนือความคาดหมายจริงครับเรารู้กันแค่มายาสองคนเท่านั้น เฮ้ยฝ่ายทนาย โทรศัพท์เหรอเอ้ยมันเป็นไปยังไงทำไมฉันถึงไม่สังเกตมาก่อน ฮ่าฮ่าเพราะว่านักสืบกำชูเขาไม่ทันดูไปอะเซ่ เฮ้ย ไอ้นักสืบนั่น มันต้องโดนอะไรสักอย่าง <laughs> สงสัยเงินเดือนของนักสืบก็คงจะ <laughs> หดไปอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเค <laughs> แหมน่าเสียดายครับหมดเวลาซะก่อนขออภัยด้วยครับโอเค ขอบคุณที่รับชมครับผมก่อนจากกันอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ Subscribe ไว้ดูอีกรอบรักษาสุขภาพหวัดไม่ดีนะครับ